กรมทหารราบที่ แปด ค่ะได้จัดการฝึกอบรมนะคะการบังคับอากาศยานไร้นักบินในระดับการควบคุมการบินอัตโนมัติ มีการวางแผนเรื่องของแนวบินเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญค่ะในการใช้โดรนนะคะสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนให้ครอบคลุมครบทุกมิติค่ะ ที่กองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่ แปด ค่ายสีหราชเดโชไชย ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น พันเอกสุพรเทพชัยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมบรรยายพิเศษ เพิ่มพูนความรู้ให้กับกำลังพลในการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน เพื่อพัฒนาขีดความสามารถด้านกำลังพลในการใช้อากาศยานไร้คนขับของหมวดโดรนและชุดปฏิบัติการโดรนรวมทั้งผู้บังคับกองร้อยและผู้บังคับหมวดที่จะออกฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาสอดคล้องกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยมีอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ และทำการฝึกบินโดรนถ่ายภาพเพื่อนำไปใช้ทำแผนที่ภาพถ่าย ทั้งนี้เองค่ะปัจจุบันหน่วยและหน่วยรองได้จัดหาโดรนจำนวนสี่ลำกำหนดภารกิจของหมวดโดรนเพื่อลาดตระเวนสนับสนุนทั้งภารกิจการเฝ้าตรวจและการป้องกันชายแดนและการจัดระเบียบพื้นที่แก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน